เฮ้ยมึงทำไมช่วงนี้หน้ามึงเหมือนผู้หญิงวะ เฮ้ยกูหน้าหวานเหรอวะ ฮึมเปล่าหรอกมึงอะหน้าหี เออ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 อะไรวะเนี่ย What the fuck? เฮ้ยแกวันนี้เราโคตรเบื่อเลยว่ะเจอแต่ผู้ชายขี้เสือกอยากจะรู้ไปซะทุกอย่าง โอ้จริงดิใครวะ ฮึมฮึมฮึมมึงยังไม่รู้ตัวอีกเหรอ เฮ้ยมึงทำไมเดี๋ยวนี้มึงแต่งตัวแบบนี้วะ เทรนกำลังจะมาวะมึงกูว่ามึงหลบไปดีกว่าเทรนบ้าเทรนบออะไรกูแต่งตัวแบบนี้มันก็ปกติอยู่แล้ว ว้าฮ่าฮ่า กูบอกมึงแล้วว่าเทรนกำลังจะมา ใครตอบคำถามครูได้ครูให้กลับบ้านก่อนได้เลย นี่ นี่นายตีเธอทำอะไรอ่ะผมเอารองเท้าวางไว้บนหัวแล้วครับครูเพราะผมตอบคำถามได้ก่อนแล้วนะครับครูโอเคนะครับครูนะผมกลับก่อนนะเฮ้ยแม่งโคตรเฉียบอ่ะ นี่คุณครับอย่ามาเต้นรำกับผมไหมล่ะครับอุ้ยผู้ชายชวนเต้นรำว่ะ โอเคค่ะได้ค่ะเยี่ยมไปเลย อ่ะ เต้นให้สนุกนะครับขอบคุณสำหรับที่นั่งนะครับไอสัตว์เอ้ย What? นี่เธอไปดูหนังที่ห้องเราป่ะอุ้ยดูหนังอย่างเดียวเองเหรอ แม่งเอ้ยลำบากกูซื้อทีวีมาเพิ่มอีกอีนี่ อันนี้กดลิฟต์ลงไปชั้นล่าง เอ้ามึงกดขึ้นทำไมวะอ๋อก็กูกดลิฟต์ให้ขึ้นมารับกูไง อ๋อโอเคเฉียบ
Okay. Yeah.